ปลาช่อนขึ้นทำอะไร เอาแล้วครับผมอ่ะสรยาสวัสดีครับผมก็วันนี้มาเหมาสระตัวเองครับผม <laughs> หายมาเหมาสระตัวเองที่อุทยาน บ้านสวนครับ ต้องอยากรู้ใช่ไหมว่าผมเมาเพื่ออะไรเฮ้ยเพื่อนั้นต้องรอดูผมว่าเตรียมแล้ว เห็นปลาช่อนด้วยมีปลาช่อนหลายตัวอยู่
อือฮึ
ก็มาดูน้ำแค่นี้อาจจะมีปลาไง
อืม
ก็คือไอปลาที่ปล่อยปลานิ่นอ่ะมีบ้างอยู่ 2-3 ตัวเพราะว่าวันก่อนหวานแหไปกินแล้ว
<laughs>
แต่มันจะมีปลาซิวครับปลาซิวแล้วก็ปลาช่อนปลาหมอ เนี่ยเพราะว่าอากาศร้อนแล้ว ถ้าไม่สูบออกคือปล่อยแห้งๆก็คือตายถ้าวันไหนร้อนจริงๆก็คือตายเพราะฉะนั้น สูบจับเลยดีกว่าเหมาเลยเหมาตัวเองเนี่ยแต่เหมาเพื่ออะไรนั้นรอดูผมแล้วกัน
โอเค
มีไอ้ยา
เดี๋ยวใช้ตัวนี้เลย
แต่ตัวนี้เลยครับผมวันนี้เครื่องสูบพังครับ
เครื่องสูบพัง
เดี๋ยวถ้าได้กำไรจากตรงนี้
<laughs>
<laughs> ถ้าได้กำไรจากตรงนี้ก็ไปซื้อเครื่องสูบไป สนุกครับสนุกครับอยู่บ้านสนุกครับผมมีความสุขเนี่ย
เพราะว่าไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยวมันไปดับแนวคนอื่นเขาหมดสุบทุกสระ
ระดับ สระอื่นเขาเริ่มบ่นแล้ว เฮ้ยพวกสายญาติอย่ามานะ มานี่หมดปลาหมดบ่อหมด
เออ เห็นราคาพอได้แต่พอจับมาอู้ กำไรเกินอะไรอย่างเงี้ย
กำไรเกิน เรามาปลาซิวก่อนทำปลาซิวลึกทำไมลึก
อืม
ลึก นี่แหละ นี่ เดี๋ยวมัดก่อน มัดหาทางก่อน หากินให้มันง่ายโอ้โหลึกไอ้โคลนลึกเหมือนกันนะนี่
อืม
หักพัง
แทบจะถึง
ตัดดุ่ม
ว่าแต่มันชินอยู่ลึกขนาดไหนก็ชินอ่ะ เออมันเอา
ตอนนั้นมันหักเลย
มันจะขึ้นไหม
มันหักเลย
ใช่ไหมเนาะ
เดี๋ยว ไปตั้งตัวนั้นก่อน
ต้องลงให้มันในนี้หน่อย ไม่งั้นไม่ขึ้นหรอกหาขนาดนั้น
อะไรไปตั้งก่อน
แนวไม้งามนะ โอ้เยอะอยู่นะนี่
เอาเหล็กไปมัดนี่ก่อน
เห็นนิดหน่อยนี่เยอะเหมือนกัน
ปลาซิวต้องดูปลาซิวเยอะแค่ไหน ปลาช่อนอยู่เยอะกินกันหมดแล้วมั้ง
เออไม่ต้องมัดนั่นหรอกมันนี่เอา
เดี๋ยว
ครับที่เห็นนี้ก็นี่ครับ ไหนๆก็ช่วงเวลาว่าง นี่จะลองขาตั้งกล้องใหม่
ฉลองเลยเหรอ
ก็เอาไอ้ใส่กับโทรศัพท์นี่แหละเอา
ถ้าได้กำไร
ตั้งเอาไม่ใช่หรอกแต่กล้องจริงๆก็อยากจะถ่ายด้วยหรอกเอ้ยไม่ใช่อยากจะลง
อยากลง
ก็เลยว่ามันไม่มีใครถ่ายเลยเอาซื้อมาจัดมาก็ ลงไป ได้จับแล้ววันนี้ก็เลยว่า พอช่วงเวลาจับเดี๋ยวจะตากล้องจะได้ลงไปด้วย โอเคส่วนตอนนี้สรยาเขาก็ มัดก่อนนะครับ จัดไปก่อน เพราะมันหักจริงหักแล้วมันดูดไม่ค่อยได้หรอก
คือถ้าจะวิทย์ก็เกรงใจนะครับ เกรงใจปลานะ กว่าจะแห้งก็เมา
ยังไง
เมาโคลนตายก่อน
ดูถูกปลาแท้อย่างเงี้ย
ถูกปลาแท้นะ ลืมเอาสวิงมา
สวิงวิ่งวิ่งโอ้
สวิง
สวีวีบืออะไรวะ
ขึ้นก่อนเดี๋ยวไฟช็อต เดี๋ยวลองเสียบดูก่อนสิ
โอเคครับ
จะออกไหม
จัดโลดจัดโลด
ขึ้นมาขึ้นมา test ก่อน test ก่อน
ใช้ได้ใช้ได้ มาเริ่มใหม่แล้วครับ
เรียบร้อย พอปลาซิวออกไปปุ๊บ ไก่กิน
ดับแนว
กับแนว
เดี๋ยวรอแห้งครับเดี๋ยวมาอีกทีนึงเนาะ
ใกล้ๆแห้งแล้ว ดูในปลาไหม
โอเคโอเค เฮ้ยสนอแต่สนอกลูน เอ้า ดึงขึ้นมาทำไมนะ
หรือดูส่งน้ำต่อก่อนน้ำเต็ม
อ๋อ
โอ้ มันตรึม เข้ากับบรรยากาศมาก
กันตรึมนี่มันได้ใจกันตรึม
สนุกนะ สงสารนะหาสรยาท
โอ้ไม่กล้ารองอีกโอ้ย
นั่นมันเข้าไหม
<laughs> จะดักกินมาซิวเนี่ย
ไอ
ข้างบนน่ะ อ๋อไอ้นั่นไอ้ใบไม้นะขยมขยม ตัว เริ่มเสียแล้วนะครับ ดูกันต่อ นู่น
นี่ใส่ฝรั่งเลย
โอ้ย สองต่อสองต่อ
วันนี้เหมาสระได้พาครอบครัวมาครับ พาแม่มาดูกำลังให้กำลังใจเหรอ ให้แกว่างลงจับดู โอ้ทำไมปลานั้นเป็นอะไรขาวๆ
ไหน
โดนปลาช่อนกัดบ่หรอ
ใบไม้ว่า
นั่นลอยตุด
ใบไม้มั้ง เดี๋ยวเริ่มเยอะแล้วครับ เนี่ย เราเริ่มแห้งแล้วครับ เราได้สูบต่อรอบสองละ ลงมาข้างล่างกันต่อ
ต่อตัก
ครับนะ
ตอกแก้ตอกแก้มีตอกแก้ร้อน
ช่วงระหว่างนี้ก็ฟังเพลงเพราะๆครับเป็นเพลงกันตรึม
สนอนะ เรื่องเราก็แปลมาก็คือสงสารตัวเอง
ปึ๊บ สงสารตัวเอง
สนอนะหาสรยาสงสารตัวเองเด้
เฮ้ย
ทำอะไร ไปเมาที่อื่นไม่ได้โบ้มาเมาสะตัวเอง
สนอนะ
สนอนะ ฝนจะตกวะนี่
ลำบากแท้วันนี้ลำบากแท้
จะไม่แห้งเลย
ถ้าไม่แห้งนะกลัวอย่างเงี้ย เมฆมันก่อตัวแปลกๆมันวะ เคมากเก็บมะม่วงกินก่อนก็ได้
กินอะไรก็ไม่อร่อยแล้วเนี่ย
<laughs>
หมดแรง
มันจะค่ำมาแล้วไม่ใช่เลย ไม่เสร็จสักทีอ่ะ
สองสามรอบแล้ว ปั๊มก็เซ็นเซอร์ตัดอีก ต้องรอเฮ้ย
ก็นั่งรออีก
ใช่ปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดเลย พอดับปุ๊บต้องรอประมาณ
ไม่สูบสระทีไรมันเป็นอย่างนี้ทุกที เกือบชั่วโมงตลอดขนาดสระน้อยๆขนาดนี้นะ
อีกรอบหนึ่งน่าจะใกล้เคียง
เราวิ่งได้เนี่ย
ถ้าไม่แห้งก็จับเลยไม่แห้งก็
จับเลยเหรอลงสวิง
สวัสดสัด
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย
ปลาซิวเยอะครับปลาซิวเยอะ ก้อยอ่ะเอาไม่ก้อยหรอก อุ๊อยู่อ่ะอุ๊ ไม่ใช่คุยอยู่ปั๊บ ฝนลง จบ สาว่าจะชิวๆแล้ว สูบสายจับปลา ฟังกันตรึม ที่ไหนได้ หมดแรง แต่สนุกเอาไป
โอ้ยสนักกลูนนะครับ
สนุกนะเป็นตรึมตรึมร้องได้ถูกใจแค่ตรึม
ระหว่างรอเขาดู
เขาไม่รู้อะไรนอนฟัง เนื้อหานั่นตีกันเล่นบ่
อะไร
ไอ้หญ้าที่มีหัวฟูๆเนี่ยใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อไอ้เหมือนในหนังนะเอาอีกแล้วในหนังอีกแล้ว
ในหนังอีกแล้ว ยินเสียงอะไรแป๊กแล้ว
เออเพลงเสียงใช่ไหม
ลองเสียบ ลองเสียบเลย
จัดเลยจัดเลย เออ
นี่ระวังรอ
ได้เสียงแก๊กปุ๊บเราลุกเลย
ครับเซ็นเซอร์ทำงานแล้ว
พอเซ็นเซอร์ทำงานปุ๊บเราลุก รอบสุดท้ายแล้วครับผม ทีนี้อะสนอกคลูนฟังกันตรึมไปก่อน
สูบน้ำใส่ฝรั่งเลยเหรอ
สูบน้ำไฟฝรั่งก่อนเลยครับ ไอ้พวกไก่อะ หอมแดงผักชีอะไรทั้งนั้นนะ ขออย่างเดียวอย่าใกล้ดับนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลย
ตัดอีกแล้วเห็นไหมตัดอีกแล้ว เอาลงเลย
เอาลงเอาลง
รอบหนึ่งได้แค่ไหนก็จับเลย
ใจเลยครับผม
คำแล้ว
ตอนนี้ 4:45แล้วอ่ะโอ้ ว่าจะจับเสร็จไรเสร็จ
ปลาโอ่งหนึ่งมั่งกว่าจะจับเสร็จ ปลาซิว10 ตัว
ปลา40 ตัวโอ้ยตัวละบาทเคยทำมาแล้ว
3 ตัว 2,000 ทำมาแล้ว
3 ตัว 2,000ยังทำมาแล้ว อะไรก็ตุกกระหากนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าลองขาตั้งกล้องใหม่ด้วย เพราะว่าถือบางทีมันก็สั่นเกิน
ครับ FC เข้าใจอยู่
นะ ก็เลยมันกึกๆหน่อยเนี่ยก็ยังพอคืนหน่อยเนาะ อย่างเงี้ยพอคืนหน่อย ใกล้แล้วครับผม สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
จะได้ยนโฉมแล้ว
ได้เป็นโฉมแล้ว
มีปลาอะไรอยู่บ้าง
แต่เหมือนฝนจะตกจริงอะ
ก็ บางคนอาจจะไม่รู้นะครับสำหรับคนดูใหม่ๆก็ตรงนี้มันเป็นที่น้ำท่วมนะ ทีนี้น้ำแห้งแล้วก็ช่วงแห้งน้ำต่ำหน่อยก็เอาปลานิลมาลงแซมๆไว้ ก็มีเหลืออยู่บ้าง ว่าปกติก็หว่านแหกินเลยครับปลานิลเฮ้ ย
ไอ้ที่ไม่เหลือคือเรากินหมดใช่ไหม
ไอ้ที่ไม่เหลือเนี่ยคือเราหว่านแหกินหว่านเอาปลานิลนะ
<laughs> อ๋อนั่นแหละ
ไปปล่อยบางสวนแล้ว
พอกินช่วงเมษาเนาะ ช่วงหนึ่ง
ปล่อยกินช่วงนู้นเมษาอยู่สระฝั่งนู้น นี่ไปปะปลาคอปลาคอ
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่หรอก แต่ก็อ้วนเยอะกินปลาซิวปลาซิวเยอะ แต่หอยนี่แหละหอยเยอะมาก
อันนี้มันหอยอะไรเชอรี่เหรอ
เชอรี่
โอ้
เนียงเอ้ย
น่าจะเป็นหอยขมเนาะเอามาเกงอะไร
ครับอยู่บ้านฟังกันตรึมสุบสัก
กันตรึม
กันตรึม
รอเรือตรง20นะรอเรือมันชัดเจนมากใช่ไหม
จะต้อง มาโกนโอ
<laughs> กระโดด
หนึ่งเป๊กนะหนึ่งเป๊ก
อ๋อ
ก็จะมีวงของแถวนี้แหละ แก
บางคนอู้คือหนึ่งเป๊กเหรอ
ที่แก ไม่คนเล็กมั้ง
อ๋อคนเล็กไอ้คนน่ารักเขาบอกหนึ่งคนน่ารัก
คนน่ารัก
ใส่M100นะ
มาโกนโอ
บางคนโอ้อ๋อ
เจ๊สรยาตมาโกนโอ ขอสักหนึ่ง คนเล็ก
หนึ่งคนน่ารัก คนเล็กมันคนน้อยอันนั้นนะแต่คนน่ารักคือคนM100
ซอดากี้เขาร้องเพลงอะไรนะ
ไม่มัธยม
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวสูบสระเสร็จจะไป ไปเซลสาวมัธยม
<laughs> สาวมัธยมอ่ะ
พูดคือนะยังไม่ได้
คือ
รดน้ำไอ้นู่นเลย
สนอแท้สนอ
ก็เข้าใจครับผมทำคลิปด้วยทำงานด้วยทำงานในสวนไปด้วยเอาไปเลยชีวิต
FC จะมาด้วย
slow life เดี๋ยวนี้ FC จะมาด้วยวันนี้ เดินทางมาแล้วเลย
มันทำอะไรยังไม่ถึง
จับปลาซิววับหมกคืนนี้เลย
หมดคืนนี้ต่อเลย
ครับอยู่คนละอำเภอเคยมาแล้วแต่ว่าอยากพอดีวันหยุดพักผ่อนก็เลย อยากพาลูกมาค้างคืนที่นี่เก็บบรรยากาศสักคืนนึง เลยโอเคครับพอได้วันนี้แล้ววันหลังไม่ว่างครับ ก็เลยจัดผมก็เลยงั้น สูบสระไปเลย
อืม
กินปลาซิวด้วย พอแกดูคลิปผมบ่อยดูคลิปปลาซิวหมกเนี่ยหมกปลาซิวปั๊บ
อ่า
อยากกินอ่ะอยากกินโอเคกินก็อัพเดี๋ยวผมทำให้
ทำไป
แต่ยัดจัดให้หมดถ้ามีครับผม ถ้าไม่มีก็
จับไม่ได้ครับ
ครับเดี๋ยวหลังอาจจะจัดเนี่ย ผมชี้ให้ดูแล้วนั่นเอากล้องชี้ดูเลย
ฮะ
จัดแนวนุ่นให้ดูความรู้บ้านๆเราเดี๋ยวมีครับผมทุกอย่างอยู่ข้างตัวผมทำได้ทำไปเถอะ เดี๋ยวจะดูว่าเขามีวิธีกระบวนการแนวแบบ ต่อให้สุกก่อน เดี๋ยวที่เขาเอามายัดหมอนยัดฟูกมาก่อนนะ
อืม
มีแบบบ้านๆเราเขาจะทำยังไงมีการ ปั่นยังไงเอาลูกเอาเม็ดออกอะไรพวกนี้แล้วก็มายัด ลองเสียบดูตียัง
นี่ทำไมเสียงกุ๊กกุ๊ก มี
อย่างนะครับเซ็นเซอร์มันนาน
ยัง
เสียเวลามาก
นานกับนานเกิน
ร้อนเลย เอาอีกสักปื้ดหนึ่งอ่ะให้มาแคมปั๊บลงจับเลย พอมันด้นแล้ว ทาชิด้นเอาคืออะไรนะ
อีเลียว
ทาด้นแล้ว
ถาโดนแล้ว
ทาด้นแล้ว
อืม
จำยูจินับ รอนานแล้วครับ สามภาษา
อืม
ช่วยอะไรนะ
จำดูน
จำดุน
อืมจำก็คือรอดูนี่คือนาน
จำดุน
แล้ว
แล้ว
เออ
จำยูเฮย
<laughs>
ทาด้นแล้ว
ถาโดนแล้วเออ
แล้วอะไรอีกอันนี้ รอนานแล้ว นี่ครับสี่ภาษา
สิภาษาโอ้ยไอภาษาสุดท้ายมันหากินง่ายเกิน
นี่แหละระหว่างรอปลายังได้ภาษาไปจัด
อืม จำนุยแล้ว
จัดนี่เอาผมให้อีกหนึ่งคำ เพาะ
เพราะ
ขี้โคลน เพาะคือคำว่าเพาะ
อืม เพราะ
โคลน โคลนต้มนั่นแหละ
ภาษาคุยคือโคลนอะโคลนอะโคลน
อะโคลนเหรอ
ขอไข่อะโคลน
อะโคลน โคลนเนื้ออะโคลน โอ้ทำงานเร็วมาเลย
สุดท้ายท้ายสุดเฮือกสุดท้ายแล้วครับ
แบบนี้แหละ
กันตรึมก็เงียบแล้วด้วย
ปรึ้มกันปรึ้ม แค่นี้แหละ งั้นจับปลาซิวไม่ได้หรอก
จับหน้าจับยากอย่างนี้ดีแล้ว
เอาสวิงมา เอาบางส่วนไปปล่อยก่อน อันไหนดีๆก็ปล่อย ทำไมไผ่เสียบนิ้วเลย
เด้อ
อันนั้นด้วยมา
นะ
นี่จะตักเอาปลาซิวก่อนครับ เอาไปปล่อยบางส่วนก่อน นี่โดนแต่โคลน
ดูโทษนะ
ตายหมดเลย
เนี่ยตายแล้ว
โอ้มันเร็วนะไม่ให้เรา นี่เลย นี่ นะครับอันนี้เอาไปปล่อย สักบางส่วนเซน ปลาอะไรปลา นี่ ปลานิ่นนะปลานิ่น ช่อนปลาช่อนมี ปลาซิวมี ตายตายปลาซิวตายบด นี่เอาแค่นี้แหละมีเยอะแล้วเลยสะ แล้วก็จับครับเอาไปหมก ปลาคอแต่ไม่ไง ปลาซิวตัวใหญ่ๆ
อายุ
จืบ อ่ะพี่ตรึมหาย อะไร
ปลาใส่
ตาย
ใช่
เราเอาคลุใส่ก่อน อันนี้เอาไปปล่อยอันนี้จับเอาไปกินเลย
กุ้งเยอะเว้ย
อันนี้พอละ เอาไว้ปล่อยนิดนึง ไปทำแนวทำพัน เดี๋ยวเต็ม
มีกุ้งอยู่ ที่หกโอ้
อะไร หอย
ใส่หอยไอ้อันนี้ปลานิลแล้วนี่ เต็มเลย
นี่เป็นหนึ่งตัวสองตัว
อยู่ตรงไหนตรงข้างบนมันอะ เฮ้ยใส่เลย
มีปลาออกปาก นี่ไปช่อนไปช่อน
อันนี้อะไรนี่
หอยหมก
ดีไหม นะครับ
ปลาซิวปลาซิว
ตัวใหญ่ๆไหม
ตัวอ้วนๆนะ กุ้งเยอะซิว
นี่ดีกว่า ได้จวดแล้ว
หอยอะเยอะ เดี๋ยวมันรวมตัวก่อนเช้าค่อยเก็บ
เหยียบอีกแล้ว
แล้วว่าไก่จะลงมาจัดการ
พอได้ พอได้คือกิ่งไม้นะ เศษ นี่
เราฟัง หรือบาท เนี่ย ตั้งไว้เลย
โอ้เยอะเลยอะ อย่างเยอะอะ จำ
เอาไปใส่
นี่ไง
ปู โอเคหมด ปลาหมอ ตัวอ้วนโอ้ นี่ปลาอะไรมุกขาตรงนี้ ปลานิ่ม กุ้งเยอะ เดี๋ยวจับไก่วะ อะ ไปแล้ว โยจับไก่วะ น้ำนี่ จะลุกใจ
ได้ละ
ขึ้นมา อันนี้เอาไว้ปล่อยเดี๋ยวเอาไปปล่อยในสระต่างหาก
อืม
อย่างนี้ป่ะเดี๋ยวไปล้างให้ดูเยอะนะ
อืม เอาไปก่อน
อ้าว คลุกัดนี่นะ
และ
ปลาซิวตัวใหญ่ๆ
ครับเยอะมาก ตัวไหน
นี่ก่อน นี่ครับเหลือเยอะนะนี่แค่นิดเดียวว่ะ
นะครับส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง ดูปลาหมอดูปลาหมอเขา
โอ้
นี่ ทำเป็นเล่นนะ
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ครับมีผู้ช่วยมาช่วยกินแล้ว
<laughs> ดีเดียวไปแค่ตัวเดียว
เดี๋ยวก็เก็บต่างหากครับมีเวลาเก็บนะก็ ปลาซิวก็เป็นเมนูครับผมเย็นนี้แหละ
อ่า
ส่วนอันนี้ก็ปลานิลก็เดี๋ยวปล่อยบ้าง ปล่อยในสระ ปลาหมอก็คงอย่างย่างเกลือ
<laughs>
ดูอ้วน ไปดูก่อนครับปลาหมอนาดิ นี่เขากินหัว
โอ้ตัวใหญ่เนาะปลาหมอนานี่เนาะ
อันนี้เขากินหัวอาหารกับปลานิลด้วยนะแซมให้หน่อยๆเยอะนะปลาหมอนา
อ๋อ
ไปเหยียบในโคลนอยู่พุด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 
มันก็ขึ้นมั้งเนาะ
เดี๋ยว น้ำไม่แห้งเดี๋ยวจับเช้า ทำ นะสระเล็กๆแต่ก็ ธรรมชาติเยอะ เหลือนะปลาช่อนยังมองไปเห็น
ยังเหลืออยู่ ยังมาเมา
แต่ปลาดุกสองตัวอีกนะ
ให้โชว์หน่อย
ปลาดุกนาครับนี่ของแท้
ปลาดุกโอเคเลย
ปลานิลก็เดี๋ยวเอาไปปล่อยบ้างบางส่วนเก็บไว้สักตัวสองตัว นี่ก็เดี๋ยวมีเวลาก็เก็บเดี๋ยวเคลียร์งานในบ้าน <laughs> เยอะมากเลยนี่
<laughs>
ก็ โอเคครับสรยาครับผมกับ สูบสระตัวเองเหมาสระตัวเองแล้วไงเพื่ออะไร <laughs> ก็เพื่ออย่างนี้แหละครับเพื่อปากเพื่อท้องเพื่อกินแล้วก็ ไปเลี้ยงต่อบางส่วนเพราะว่าเขาใกล้จะแห้งแล้วก็ ไม่บางตัวยังตายเลยพวกปลาช่อนปลาอะไรเพราะว่าอากาศร้อนมากช่วงนี้น้ำก็ไม่เยอะ ครับก็ เพื่อนๆท่านใดหรือ FC เนาะหรือใครที่ใหม่กลุ่มใหม่ๆที่เข้ามารู้จักกับพวกผมก็สามารถติดตามพวกผมใน แนวสนุกแนวหาปลาบ้านๆเราสไตล์สูบสไตล์หวานแห อะไรพวกนี้ได้นะครับทาง 2-3 ช่องทางก็คือจะมี ศิวะ ศรีแก้ว อุทยาน บ้านสวนแล้วก็สรยาทวาไรตี้นะครับผม2-3 ช่องทางซึ่ง อันนั้นก็คือตัวตนผมทั้งหมดแหละเพียงแต่ว่ามันหลากหลายช่องทางการทำรายการเนาะก็โอเคครับยังไงก็อย่าลืมติดตามผมด้วยครับผมเด้อจะเก็บปลาต่อก่อน ก็โอเคครับสรยาทครับผมกับแนวสูบแนวหาแนวกินในนี่แต่หาแนวเดี๋ยวหาแนวอื่นเนี่ยวันหลังก่อนเนี่ยคลิปต่อไปเดี๋ยวจัดแนวสูบเหมือนเดิมครับผมสรยาทสวัสดีครับ นี่จะปล่อยสัก 3-4 ตัว
โอเคเลย
ดูอ่ะ
เยอะมากเยอะมาก
โอ้ ธรรมดาที่ไหน
เรายี
ลาวยี่
<laughs>
สรยาทลาว
ยี